กลับมากระจายข่าวดาวดังในช่วงที่สองกันต่อ ไม่รอช้ากระจายเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าคดีความระหว่างเออัญชลีกับคู่กรณีจะยืดเยื้อออกไปอีก หลังฝ่ายชายไม่ยอมไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตามหมายนัด เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อของน้องเอวี่ โดยอ้างว่าอยู่ต่างประเทศ แต่กลับมีภาพแต่งงานของฝ่ายชายหลุดออกมา โดยเอยืนยันว่าจะขอตรวจ ดี เอ็น เอ พร้อมกัน สาม คนพ่อแม่ลูก และไม่ขอเรียกร้องค่าเลี้ยงดูน้องเอวี่
ทางคุณคมกฤษนะคะเขาไม่อยากจะมาเจอน้องเอวี่ไม่อยากมาเจอเอ พร้อมกันสามคนพ่อแม่ลูกและอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็โกรธที่ว่าครอบครัวเอเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องต้องเจอกันสามคนพ่อแม่ลูกเราต้องตรวจพร้อมกันให้ได้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วหลังจากนี้ เอก็จะขอตัดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ที่เขาจะต้องมารับรองบุตรถ้าเขายังยืนยันว่าไม่ต้องการไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องการแม้กระทั่งค่าเลี้ยงดูนะคะซึ่งเขาก็ไม่เคยทำมาอยู่แล้ววันที่ตรวจเขาบอกเขาไม่อยากจะเผชิญหน้ากับนักข่าวอยากจะให้ตรวจให้เงียบที่สุดเอก็คงจะต้องทำตามที่เขาขอร้องไม่งั้นเขาก็จะยืดเยื้อไปอีกแต่วันที่เอตรวจเสร็จแล้วมีผลได้เสร็จแล้วเอจะเอามาเปิดให้พี่ๆนักข่าวได้ดูกัน
ส่วนข่าวที่ว่าตอนนี้คุณแม่ยังสาวก็มีหนุ่มคนใหม่มาช่วยดูแลหัวใจแล้ว ข่าวนี้จริงหรือมั่วต้องให้เอตอบค่ะ
มีเพื่อนเข้ามาคุยนะคะตามภาษาแหมเราก็ ยังไม่ได้แก่อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนเข้ามาคุยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าคอมมิตว่าจะต้องเป็นแฟนกันไหมยังค่ะเพราะว่า เรื่องของเรายังไม่สิ้นสุดเลย
หลังเลิกรากับหนุ่มเกิ้นไป แว่วๆมาว่าตอนนี้สาวกระแต ศุภักษรกำลังปลูกต้นรักอยู่กับนักแข่งรถที่ชื่อหลุยส์ส่วนอดีตแฟนหนุ่มก็มีข่าวกับสาวต่าย ชัชฎาภรณ์เรื่องนี้กระแตขอไม่ออกความคิดเห็นค่ะ
ก็เอ่อมีคนบอกค่ะ แต่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
เออ อ่าได้โทรไปถามกันเขาไหม
ได้คุยกันไหมคะ ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของเขาอืม
แต่เขาก็กลับมาคบแบบสาวในวงการที่บอกว่ามันคือแวดวงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอันนี้เป็นเรื่องของเขา <laughs> เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขา
อ่า
กับบ้านนู้นจบไปแล้วกับนักแข่งรถอะจ๊ะ
อะไรนะคะ เป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันไป
กับนักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้จักกันมานานแล้วหลายคนอืม
นานมากเนาะ อืม
อืม เพื่อนสนิทไหม เพื่อนก็เพื่อนสนิทอะค่ะ เพื่อนสนิททุกคน
เพื่อนเพื่อนยังคิดซื่ออยู่ไหมจ๊ะ
คิดซื่อค่ะ
ส่วนอีกสาวที่มีแฟนเป็นครูสอนขับรถแข่งอย่างใหม่สุคนธวาก็เผยว่าแฟนนักซิ่งหนุ่มตรัยก็เอ่ยปากขอแต่งงาน เพราะเห็นคู่อื่นๆเขาแต่งกันเยอะ แต่ใหม่ยังไม่พร้อมค่ะ
ก็มีแบบแอบแอบถามบ้างว่าแบบว่า คนอื่นเขาแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากแต่งหรอหรือไม่ก็จะแบบว่าบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยส่วนใหญ่แต่งงานมีลูกกันหมดแล้วยังไงดีเขาก็อายุเยอะแล้วนะก็เลยบอกว่ารอไหวไหมล่ะ ก็รอได้ก็รอไปตอนนี้ขอโกยเงินให้พ่อแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากแต่งงานด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวความเปลี่ยนแปลงกลัวความไม่เหมือนเดิมกลัวความที่เราตัดสินใจผิด เลยไม่ค่อยกล้าแต่งงานเท่าไหร่
ส่วนคนอ้วนทั้งหลายที่เคยถอดใจเรื่องลดน้ำหนักห้ามพลาดเด็ดขาดกับเรื่องราวดีๆของหนุ่มเคยอ้วนเนยอิทธิมนต์ที่สองพิธีกรตุ๊กพอลถึงกับทึ่งกับการลดน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เหลือเพียง หกสิบหก กิโลกรัมภายใน แปด เดือน แบบไม่ต้องใช้ยาของหนุ่มเคยอ้วนคนนี้ แต่จะด้วยวิธีไหนนั้นต้องติดตามชมในรายการ วี ไอ พี คืนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ช่วงหน้าคน love กล้วยไม้ห้ามพลาด พร้อมกับสเก็ตดาวที่ทุกคนชอบ